อย่าเอาว่ะ
อันนี้คือไงอ่ะแพ้แรกช่องกันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่
เหี้ยอะไร
แรกช่องเลย
เรียกเขาเลย เคฟอยู่แนว5นะไปนั่งดูมันได้
ยังไม่เกิดค่ะประกาศ
มาเกิดแล้วนะมาตะลิงเกิดแล้วเนี่ยกูตีอยู่เพื่อน
เดฟตี้ใครเนี่ย
กูต้องขอใครอ่ะ
กูต้องเตีย
เต็มอ่ะ คุณก็ทางตีเลยดิ
มึงเปิดเลทแล้วมึงเอาหัวตี
งานข้อก่อนหรือเราไปล่าบอสก่อน
มาตะลิงมาตีก่อนเลือดไม่ลดเลยเพื่อนมาตีก่อนก็ได้
เปิดเลทแล้วเปิดเลทแล้ว
เปิดตี้เคฟ FC ครับ
เคฟว้าหัวมาได้นะเคฟมาตะลิงไม่ลดเลย
ยังไม่มีนี่เลยเดี๋ยวค่อยมารับบอสก่อนตัวหนึ่ง
เฮียตั้งใจเล่นก่อน เปลืองบูเพื่อนอ้ำ
สัตว์แล้วที่ของกูไม่เห็นคิดว่าเปลืองบูกูเลยเพื่อนเหี้ย
เพื่อนบูเดฟ FC
หัวตีให้อ้ำไป
กูรู้จักไป เดฟ FC
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อกลับเป็นชื่ออื่นแล้วกูเปลี่ยนชื่อแล้วหลังจากกูเปลี่ยนชื่อกลับอ่ะครบ3 วัน แต่กูเปลี่ยนชื่อเป็นวอลเลนทอน
มึงรอเปลี่ยนใหม่ได้เลยแล้วพอมึงจบแมตช์มึงค่อยเปลี่ยนทีเดียว
ไม่เปลี่ยนทีเดียว
มึงทิ้งไว้ก่อนแล้วจัดตารางมาเลย
กูว่าจัดตารางแมตช์น่าจะต้องวัน จริงๆวันพุธน่าจะกำลังดี
เดี๋ยววันพุธเนี่ยเดี๋ยวหาคนว่าใครเล่นบ้างแล้วก็จัดตารางแมตช์ลงมาเลย ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ
ใช้การจับฉลากนะ random ในคอม
เปลี่ยนเลย
เดี๋ยว random เลย random เลย
random ในคอมว่าใครเจอใครเรียงไปสาย
ไอ้เหี้ยเปลืองกว่าทำของอีกมั้งไงกูว่า
เปลืองตังค์ชิบหาย
เปลี่ยนทุกอาทิตย์
มันก็วีคละหมื่นเองเพื่อน
ไม่ใช่ทุกอาทิตย์ฟัง ทุก3 วัน
ทุก3 วัน
จัดไป
ตัวเหี้ยแค่ปลา10 ตัว
เฮียกูจนอ่ะกู
โอ้มึงก้ม
เปลี่ยนสักเดือนนึงได้ไหมแล้วกูให้มาแข่ง
ก้ม10 ทีเองเอา
ไอ้เหี้ยมือ
ยอมเป็นลูกน้อง1 เดือน
อยู่ที่เขาเหรอ
ตามิน่าแค่200มึงก็ได้
ก็ดอกของทองไปเดี๋ยวเปลี่ยนหลายๆรอบหน่อย
60 บาทนะเว้ย10,000อ่ะ
เงียบ
ไอ้จูด
ทิ้งท้ายก่อนเปลี่ยนชื่อ
ก็เอากู
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เคฟไม่มีวอลมือด้วยมีฟันด้วยว่ะ
ก็ไปเก็บไอ้นี่ดิ
พวกที่นี่มันแบบตีสนิทพวกหัวใจเก่งอ่ะกูเห็นแม่งอยู่ไปเรื่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงดู stream ก่อนเพื่อน stream แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่แนวเลยวะ
หน้าสองหน้าสอง
มึงดูตีกูเลยเพื่อน
เหี้ยเอาวะ
อันนี้คือไงอ่ะแพ้แรกช่องกันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่
เหี้ยอะไร
แรกช่องเลย
มีทางไม่กล้ามีช่องในยูทูบอยู่
นี่เขาอัดเสียงอยู่นะเนี่ยเขาอัดวิดีโออยู่นะเพื่อน
นี่คืออะไรรอบเดียวเลย
อันนี้คือรอบเดียวเลยปะเนี่ย
ไม้เดียวเลย
เดียว
ไม้เดียวหมดโต๊ะ
ไม้เดียวแข่งไม้เดียว
หมดโต๊ะรอบเนี้ย
อยากเขียนแล้วก็เขียนเดี๋ยวลงย้องอยู่ดูเขา
เอาดี
ไอเดฟเซลโทเค็นนี่เกรียนจัด
เฮ้ย
เอาอะเขาก็สู้อ่ะเขาก็สู้อ่ะทำไมอ่ะ
ว่าไอ้เคสต้องเปลี่ยนแน่เลย
เคฟธนูน้ำ
เคฟเคฟเคฟนูนมทั้งแรง
แต่ทำลายสมาธิเพื่อนเนี่ย
นี่ไง
เรียบร้อย
เจฟ
เสียไม้ยาวๆเสียทรงแล้วเรียบร้อย
ไอเก็บโซ่
เสียไปไม้หนึ่งฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปล่อยแล้วเพื่อน
เรียบร้อย
ปล่อยแล้วเพื่อน
โอ้มิดแดง
เหี้ยเก็บไม่อยู่
เรียบร้อย
มึงที่เคยความ
คอนเทนต์จัด
เดี๋ยวมันก็หาคนให้กูเปลี่ยนให้ได้อยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยค่าเท่าเดิม
เจกดสดเลย
อยู่ถ้ากูชนะถ้ากูชนะไปนะก็มีมาเอก FC เดี๋ยวพอฟรีก็เป็นควย FC เดี๋ยวก็เป็นนู่นนี่ FC อีก เปลี่ยนเลย
แล้วกูต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยกูต้องเปลี่ยนเป็น BTN9 หรือว่าเคฟเนี่ย
มึงอะเปลี่ยนชื่อกูมึงอะ
พวกเราเปลี่ยนเคสให้หมดเลย
มึงอะเปลี่ยนชื่อกูอย่าเหลี่ยมมึงอะ
อย่าเหลี่ยมอย่า
เหลี่ยม กูอะไรกูชนะเขามึงก็หาคนให้กูเปลี่ยนให้ได้อยู่ดี
สงสารอ้ำที่สุดแล้วอ่ะ
แย่มสวยจัด